สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาทำกุ้งผัดซอสมะขามนะครับ นี่นะครับ กุ้งเราก็จะปอกแล้วก็ผ่าหลังนะครับ ส่วนที่สองนะครับเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็หอม หอมแดงซอยนะครับ หอมแดงจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ เจียวครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผัดครึ่งหนึ่งนะครับ พริกแห้งนะครับ เดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ใส่น้ำมันครับ ทำกระเทียมเจียวนะครับ ใส่หอมลงไปนะครับ หอมแดงซอยไว้ ไฟไม่ต้องแรงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องน้ำมัน น้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะครับ เจียวมันให้กรอบนะครับ ที่เราใส่หอมตอนน้ำมันไม่ร้อนนี่นะครับ เราจะได้เจียวแล้วก็ หอมแดงจะได้กรอบนานนะครับ ใกล้ได้แล้วนะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ ตักพักไว้เลยนะครับ น้ำมันนะครับ แบ่งออกครึ่งนึงนะครับ ที่เจียวหอมแล้วก็เอาพริกลงไปเจียวต่อนะครับ เจียวจนมันกรอบนะครับ พอได้ก็ตักขึ้นเลยนะครับ กุ้งนะครับ คลุกแป้งเอาไว้นะครับ เวลาเราเอาไปทอดนะครับ กุ้งมันจะได้กรอบ เราจะมาทอดกุ้งกันนะครับ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนนะครับ ใส่กุ้งลงไปทอดได้เลย ทอดไม่ต้องให้กุ้งมันสุกหรือว่าแห้งมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผัดอีก ตักใส่จานพักไว้เลยน้ำมันที่เราเจียวหอมไว้นะครับ ใส่หอมที่เราซอยไว้นะครับ ลงไป ผัดให้หอมนะครับ พอมันเริ่มหอมนะครับ ใส่น้ำมะขามลงไปนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับ ปรุงรสเลยนะครับ น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาวนะครับ เคี่ยวให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เพิ่มน้ำตาลปี๊บนะครับ อีกหนึ่งช้อน ผงนัวนะครับ เคี่ยวต่อนะครับ พอซอสเริ่มเหนียว เดี๋ยวเราก็เริ่มจะใส่กุ้งเลยนะครับ พอซอสเริ่มได้ที่นะครับ ใส่กุ้งลงไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กุ้งผัดซอสมะขามทำง่ายๆนะครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย